สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงความรักตามวันเกิดนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวพุธกลางคืนนะครับผมประจำเดือนธันวาคมพศ 2564 นะครับสวัสดีชาวพุธกลางคืนทุกๆท่านด้วยนะครับผมและสำหรับในวันนี้ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 5,000 ท่านแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้เวลา 6 โมงเย็นนะครับผมกิจกรรมไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการดูดวงฟรีคนละ1คำถามในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมถ้าใครมีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์ช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมเอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะร่วมสนุกให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิป Pick a Card คลิปต่อไปก็สามารถเขียนชื่ออายุและคำถามเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิป Pick a Card คลิปต่อไปนะครับผมบอกผมด้วยนะครับว่ากดติดตามแล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านที่ เข้ามารับชมในวันนี้ก็อย่างที่ผมได้บอกไว้นะครับผมว่าการทำนายของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับและเป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับผมดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับและสำหรับในคลิปนี้ผมก็ได้ทำสคริปต์เอาไว้ให้นะครับในช่องคอมเมนต์นะครับผมโดยจะแบ่งเป็น3ช่วงนะครับเป็นคนมีคู่คนมีคนคุยและคนโสดนะครับใครที่อยากจะกดเข้าไปดูในช่วงของตัวเองก็กดเข้าไปดูในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยมาดูคนมีคู่ของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนกันก่อนเลยนะครับผมขอดวงความรัก ของคนมีคู่ที่เกิดในวันพุธกลางคืนประจำเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับของคนมีคู่ ที่เกิดในวันพุธ กลางคืนในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรัก ดวงความรักของชาวพุธกลางคืนนะประมาณช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เดือนธันวาคมคุณมีภาพของการทะเลาะกันหนักหน่วงนะครับผมต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันต่างฝ่ายต่างมีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นแล้วก็อยากที่จะเอาชนะคะคานกันมากพอสมควรนะไม่ว่าคุณจะทะเลาะกันในเรื่องอะไรก็ตามนะผมแต่เป็นการทะเลาะกันที่ค่อนข้างจะรุนแรงและในบางคู่อาจจะถึงขั้นเกือบที่จะเลิกลาล้างลากันเลยนะครับผมมาประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมมาประมาณช่วงเข้าก่อนที่จะเข้าสู่เดือนประมาณช่วงนี้เลยนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เดือนธันวาคมเนี่ยคุณมีภาพของการที่ทะเลาะกันหนักหน่วงแล้วต่างฝ่ายต่างไม่ยอมต่างฝ่ายต่างมีเหตุมีผลอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าเป็นดวงส่วนรวมนะอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคู่ก็ตามนะครับผมแต่ถ้าในบางคู่เนี่ยอาจจะมีภาพของการที่ทะเลาะกันอย่างรุนแรงแล้วก็มีภาพของการที่ค่อนข้างจะไม่ยอมซึ่งกันและกันนะครับผมแต่ว่าพอเข้าสู่ในเดือน ธันวาคมต้นเดือนนะครับผมคุณจะมีภาพของการที่ต่างฝ่ายต่างสงบต่างฝ่ายต่างเย็นแล้วก็มีความมั่นคงซึ่งกันและกันได้มากขึ้นใช้เหตุใช้ผลกันมากขึ้นนะครับผมจะมีการที่ทะเลาะกันอย่างรุนแรงแล้วก็จะมีการปรับความเข้าใจกันนะจะไม่ได้ทะเลาะเสร็จแล้วก็เฮ้ยต่างฝ่ายต่าง move on ต่างฝ่ายต่างเลิกลาอะไรอย่างนี้นะครับผมจะเป็นการทะเลาะแล้วก็เป็นการที่ปรับความเข้าใจกันนะครับผมแล้วก็จะมีการที่ใช้เหตุใช้ผลเธอเป็นอย่างนั้นนะฉันเป็นอย่างนี้นะเธอต้องอย่างนี้นะเอ้ยอะไรต่างฝ่ายต่างจะเย็นลงนะครับผมแล้วก็จะมีภาพของการที่ตกลงใช้เหตุใช้ผลซึ่งกันและกันนะครับผมจะเป็นภาพของการที่โอเคเฮ้ยเรื่องนี้ผมไม่ได้นะเรื่องนี้คุณไม่ได้นะต่างฝ่ายต่างจะยอมต่างฝ่ายต่างจะใช้เหตุใช้ผลนะครับผมแล้วจะทำให้ความรักของคุณในเดือนธันวาคมนี้เป็นลักษณะที่ไปกันข้างหน้าได้ดีมากขึ้นนะครับผมจะเป็นการทะเลาะกันเพื่อที่จะรักกันได้มากกว่าเดิมหรือเพื่อที่จะมองไปในอนาคตเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างมีเรื่องอะไรต่างๆบางอย่างที่จะต้องปรับที่จะต้องอะไรจูนเข้าหากันที่จะต้องปรับความเข้าใจเข้าหากันแล้วจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็มีการมองไปในอนาคตร่วมกันได้ดีมากขึ้นนะครับผมอาจจะเป็นการทะเลาะกันก่อนทะเลาะกันเสร็จแล้วจะใช้เหตุใช้ผลในการคุยกันนะครับผมคุณจะคุยกันตั้งแต่ประมาณต้นเดือนธันวาคมนะครับผมแล้วในเดือนธันวาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่คุณจะมองความรักไปในทิศทางที่ไปข้างหน้าได้มากขึ้นนะครับผมหลังจากที่คุณทะเลาะกันมาอย่างหนักหน่วงหลังจากที่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันนะครับผมแต่ว่าจะมีลักษณะของการที่ตกลงร่วมกันด้วยการใช้เหตุใช้ผลและจะมองไปในอนาคตกันได้ดีมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาวพุธกลางคืนนะครับผม ความรักของชาวพุธกลางคืนนะครับผมจะเป็นเดือนธันวาคมที่หลังจากที่คุณผ่านการปะทะกันมาอย่างหนักหน่วงจนในบางคู่เนี่ยอาจจะถึงขั้นเกือบที่จะเลิกลาเกือบที่จะร้างลากันไปนะผมแต่พอคุณจูนกันติดพอคุณใช้เหตุใช้ผลพอคุณตั้งสติกันได้นะผมพอคุณเริ่มมองไปอนาคตร่วมกันนะครับผมในเดือนธันวาคมนี้คุณกลับจะรักกันได้มากขึ้นนะครับผมมันจะเป็นลักษณะของความรักจะรุ่งโรจน์มากขึ้นจะมีลักษณะของการที่ประสบความสำเร็จพูดคุยอะไรกันก็เข้าอกเข้าใจต่างฝ่ายต่างยอมให้กันและกันได้มากขึ้นนะครับผมมันจะเป็นเดือนที่คุณจะรักกันได้แบบว่าโอ้โหเป็นรุ่งโรจน์เลยแล้วผมว่าแล้วในบางคู่เนี่ยอาจจะถึงขั้นที่บอกว่าวางแผนที่จะไปแต่งกันเลยหลังจากที่คุณทะเลาะแล้วเกือบจะเลิกกันเลยแล้วผมคุณจะพลิกกลับด้านเลยนะแล้วคุณจะมีค่าของการที่คุยกันก่อนนะในต้นเดือนธันวาคมเนี่ยคุณจะเหมือนกับว่าเอ้ยทะเลาะกันเสร็จแล้วปุ๊บคุณจะมาปรับความเข้าใจปรับจูนกันว่าต่างฝ่ายต่างตรงไหนที่คุณต้องยอมตรงไหนที่ผมต้องยอมนะครับผมแล้วคุณก็จะมีภาพของการที่มีความรักที่พัฒนาไปข้างหน้าแล้วก็มีภาพของการที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักกันได้ดีเลยนะครับอาจจะเป็นเดือนที่คุณรักกันหวานชื่นแล้วก็ความรักของคุณจะรุ่งโรจน์โชติช่วงหลังจากที่คุณปะทะกันมาจากเดทมาเลยนะครับจากเดทจาก5ดาบที่ไม่ยอมซึ่งกันและกันกลายมาเป็นรุ่งโรจน์โชติช่วงกลายมาเป็นสี่ไม้เท้าแล้วทำให้ความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะคืบไปข้างหน้าหรือค่อนข้างจะมีความประสบความสำเร็จในความรักกันได้อย่างดีแล้วอาจจะเป็นเดือนที่คุณรักกันได้มากกว่าเดิมหลังจากที่คุณทะเลาะกันมาอย่างหนักหน่วงแล้วก็ในบางคู่เนี่ยอาจจะถึงขั้นเกือบที่จะเลิกลา กันไปเลยก็ตามนะครับผมแต่ว่าเดือนที่ธันวาคมที่จะถึงนี้จะเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวพุธกลางคืนนะครับผมหลังจากที่คุณปะทะกันมาอย่างหนักหน่วงในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมสำหรับชาวพุธกลางคืนนะครับผม ต่อไปนะครับผมมาดูคนที่มีคนคุยของชาวพุธกลางคืนกันบ้างนะครับผมขอดวงความรักของคนที่มีคนคุยของชาวพุธกลางคืนในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของคนที่มีคนคุย ประจำเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผมสำหรับชาวพุธกลางคืนนะครับ สำหรับชาวพุธกลางคืนนะครับผมคนที่มีคนคุยคนนี้ของคุณเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่ให้ความรู้สึกถึงความหวังถึงความรุ่งโรจน์กับความรักและคุณก็รู้สึกถูกชะตาเขามาอย่างมากนะครับผมมันจะเป็นคนที่คุณถูกอกถูกใจอย่างรุนแรงแล้วผมแล้วคุณก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าผูกพันกับเขามานานถึงแม้คุณจะเพิ่งจะเริ่มคุยกับเขาก็ตามนะครับผมแต่คุยกันแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุยอะไรก็คุยกันรู้เรื่องไปหมดแล้วคุณก็รู้สึกเหมือนกับว่าเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่อาจจะเป็นคนที่ตัดไม่ขาดจากชีวิตของคุณก็เป็นไปได้นะผมจะเป็นคนที่คุณถูกอกถูกใจอย่างรุนแรงนะสำหรับคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่ในตอนนี้นะครับผมถึงแม้เขาจะมีภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างจะดูดีมีเสน่ห์ค่อนข้างจะเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆสาวๆก็ตามนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นหรืออาจจะต้องทำงานในแดนไกลหรือต้องทำงานติดต่อตรงนู้นตรงนี้อะไรต่างๆก็ตามนะครับผมแต่ความรักของคุณเนี่ยจะมีลักษณะของความคืบหน้าไปอย่างดีแล้วผมจะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะมีความสุขในความรักนะครับผมและความสุขของคู่ของคุณและคู่ของคุณเนี่ยก็ก่อวอร์ดมาตั้งแต่เดือนปลายเดือน พฤศจิกายนจนถึงต้นเดือนของธันวาคมแล้วนะครับผมถึงแม้เขาจะมีภาพลักษณ์ของคนที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้เจ้าเสน่ห์ก็ตามนะผมเพราะฉะนั้นปัญหาที่คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนจะเจอในเดือนธันวาคมนี้ก็คือเรื่องของความหึงหวงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเจอคนที่ถูกอกถูกใจอย่างรุนแรงแล้วเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้กับเรื่องของความหึงหวงที่คุณจะต้องเจอซึ่งกันและกันนะครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นเขาหึงคุณหรือคุณหึงเขาก็ตามนะผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวพุธกลางคืนสิ่งที่คุณต้องระวังก็คือเรื่องของอารมณ์เรื่องของความหึงหวงที่อาจจะมากเกินไปนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าลดลงหน่อยได้ก็จะดีมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นปัญหาของชาวพุธกลางคืนที่จะต้องระวังหน่อยก็คือเรื่องของความหึงหวงหรือเรื่องของความอารมณ์ที่อาจจะงงแงงมากเกินไปสักนิดหนึ่งถ้าลดตรงนี้ได้จะดีสำหรับชาวพุธกลางคืนนะครับสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับผมแต่โดยรวมๆถือว่าคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะโอเคแล้วก็เป็นคนที่คุณรู้สึกผูกพันและอาจจะเป็นคนที่คุณตัดไม่ขาดจากชีวิตก็เป็นไปได้นะผมสำหรับชาวพุธกลางคืนสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับคนที่มีคนคุยสำหรับชาวพุธกลางคืนนะครับผมโอ้ เขาคนนี้นะค่อนข้างจะให้อารมณ์กับคุณสุดขั้วเลยนะเหมือนกับว่าในบางครั้งที่เขาจะเป็นกบฏหรือในการที่เขาจะขวางโลกหรือในวันที่เขาจะโลกส่วนตัวเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับคนที่คุณเข้าไม่ถึงหรือเขาจะเป็นยังไงหรืออะไรต่างๆนะผมแต่วันไหนที่เขาจะทำตัวน่ารักเขาก็จะน่ารักกับคุณแบบโอ้ยค่อนข้างจะ in love กับคุณเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นอารมณ์ของคุณก็เลยมีลักษณะของขึ้นขึ้นลงลงนะผมจะเป็นเดือนที่คุณ รู้สึกปั่นป่วนกับความรักมากๆนะผมวันไหนที่คุณ happy มีความสุขคุณก็จะสุขสุขวันไหนที่คุณจะรู้สึกหงุดหงิดว่าเอ้ยเขายังไงนะผมเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเขานั่นหรือเปล่าเขามีความอะไรดื้อรั้นเหมือนเด็กหรือเปล่าคุณก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณก็ไม่ค่อยจะสบายใจนะผมเพราะฉะนั้นสำหรับปัญหาที่ชาวพุธกลางคืนจะเจอกับคนที่มีคนคุยนะถ้าคุณลดในเรื่องของความหึงหวงแต่โดยรวมๆแล้วถือว่าเขาอ่ะก็ค่อนข้างจะรักค่อนข้างจะเอาใจใส่คุณดีนะผมแต่ถ้าคุณลดเรื่องกับความหึงหวงเรื่องของปล่อยเขาไปบ้างนะผมว่าคนที่มีคนคุยของคุณคนนี้อาจจะเป็นคนที่ออกแนวอินดี้มีโลกส่วนตัวสักนิดนึงนะครับผมนะถ้าคุณลดตรงนี้ลงได้ความรักของคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วคนที่มีคนคุยเนี่ยอาจจะมีลักษณะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้ดีมากขึ้นแต่คนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่คนนี้นะผมมีโอกาสสูงที่คนจะเป็นคนที่คุณตัดไม่ขาดจากชีวิตนะครับผมแล้วเขาก็ค่อนข้างจะมีความรักค่อนข้างจะมีความเอาใจใส่คุณพอสมควรนะแต่สิ่งที่คุณต้องระวังกันหน่อยก็คือเรื่องเกี่ยวกับความหึงหวงแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ของเขาที่อาจจะแปลกๆหน่อยมีโลกส่วนตัวหน่อยนะครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผมแต่ว่าอาจจะต้องลดในเรื่องของความหึงหวงแล้วก็ต้องให้พื้นที่ส่วนตัวกับคู่ของคุณบ้างแล้วความรักของคุณจะดีมากขึ้นนะครับผมสำหรับคนที่มีคนคุยสำหรับชาวพุธกลางคืนนะครับ ต่อไปนะครับผมมาดูดวงคนโสดของชาวพุธกลางคืนประจำเดือนธันวาคมนี้กันบ้างนะครับผมสำหรับ คนโสดนะครับผม ขอดวงคนโสดที่เกิดในวันพุธกลางคืนประจำเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงคนโสดนะครับที่เกิดในวันพุธกลางคืน ประจำเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม สำหรับชาวโสดนะครับผมที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะประมาณช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณมีภาวะของการที่เหมือนเหนื่อยหน่ายกับความรักนะครับผมเหมือนกับความรักคุณจะต้องแบบว่าไปต่อสู้แย่งชิงแข่งขันอยู่ตลอดเวลานะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมเหมือนกับใครที่ถูกใจเขาก็ไม่ค่อยจะถูกใจคุณหรือว่าคุณก็ต้องไปแย่งก็ต้องไปแข่งขันแล้วคุณก็ค่อนข้างจะเหนื่อยค่อนข้างจะเบื่อหน่ายค่อนข้างจะเบื่อกับภาวะเช่นนี้คุณก็เลยมีภาพของการที่ค่อนข้างจะปลงค่อนข้างจะปล่อยวางกับเรื่องของความรักมากพอสมควรเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนสำหรับชาวพุธกลางคืนเนี่ยมีภาวะของการที่เจอใครคุณก็ต้องไปแย่งแข่งขันกับเขานะผมจะไม่ได้บอกว่าเจอแบบเดี่ยวๆแล้วคุณก็ค่อนข้างจะเบื่อหน่ายแล้วค่อนข้างจะมีความรู้สึกเหมือนปลงกับเรื่องของความรักมากพอสมควรนะครับผมแต่พอเข้าสู่ในเดือน ต้นเดือนธันวาคมนะครับผมคุณจะเจอคนที่คุณคุยแล้วถูกอกถูกใจนะผมจะเป็นลักษณะที่คุยกับคุณรู้เรื่องมากๆนะผมแล้วเขาจะเข้ามาประมาณต้นเดือนธันวาคมนะครับผมคุณจะเจอคนที่ค่อนข้างจะถูกอกถูกใจแล้วก็จะมาในฐานะอาจจะคุยกันแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องกับคุณก่อนนะครับผมแต่จะเป็นคนที่คุณคุยแล้วถูกคอเหลือเกินคุยได้ทั้งวี่ทั้งวันคุยอะไรก็ถูกใจไปหมดนะครับผมแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนว่าเขาเป็นคนที่คุณรอคอยมานานนะครับผมว่าคุณจะเจอคนที่คุณถูกอกถูกใจแต่อาจจะไม่ได้เข้ามาแล้วมาจีบคุณเลยนะครับผมอาจจะเข้ามาถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะอาจจะไม่ได้เข้ามาแล้วจีบคุณเลยอาจจะเข้ามาคุยกับคุณแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องก่อนถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยคุณก็อาจจะไปพัฒนาความสัมพันธ์อาจจะไม่ใช่คนที่ถูกใจหรือว่าคุณจะไปเริ่มจีบเขาไปอะไรต่างๆจะไปเริ่มอะไรที่คุณคุยแบบเพื่อนแบบอะไรแล้วมันจะค่อยๆรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้มีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกเหมือนเป็นคนที่คุณรอคอยหรือเป็นอะไรเป็นข่าวดีในชีวิตของคุณนะครับผมแล้วเขาก็จะได้เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่โสดนะครับผมสำหรับชาวพุธกลางคืนคุณมีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจและมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาในเดือนธันวาคมนี้แล้วเขาน่าที่จะเป็นคนที่ดูเป็นเด็กนะครับผมดูเป็นเด็กดูหรือว่าไม่ก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดูภายนอกดูเหมือนจะเป็นเด็กหรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ตามนะครับผมแต่คุณจะได้เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาแล้วก็จะได้ค่อยๆพูดค่อยๆได้เรียนรู้กันในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับผมสำหรับคนที่โสดสำหรับชาวพุธกลางคืนนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาวพุธกลางคืนนะครับผม ขอดวงความรักของชาวพุธกลางคืนของคนโสดนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม โอ้โห โอ้โอ้ คนคนนี้นะครับผมคนคนนี้ที่คุณจะได้ไปเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักมาอย่างยาวนานแล้วก็เป็นไปได้นะเพราะมีไพ่ของตัว6ถ้วยขึ้นมานะครับผมอาจจะเป็นคนที่คุณคุยแล้วถูกคอแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนในอดีตอันยาวไกลของคุณไม่ว่าจะเป็นคนคุยเก่าเป็นคนรักเก่าหรือเป็นคนที่ มีภาพลักษณ์เหมือนคนเก่าของคุณก็ตามนะผมถ้าเป็นคนเก่าเนี่ยเขาจะ return กลับมาคุยกับคุณแล้วเขาอาจจะคุยกับคุณตั้งแต่ประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วต้นเดือนธันวาคมนี้แล้วนะครับผมแล้วคุณก็มีลักษณะของการที่เฮ้ยคุยกันคราวนี้ทำไมมันถูกคอกันจังทำไมมันรู้สึกคุยแล้วมันรู้สึกดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับคนโสดมีดวงที่คนเก่าของคุณจะ return กลับมาคุยกับคุณนะครับผมแต่แล้วก็จะคุยกับคุณแบบว่าค่อนข้างจะให้ความหวังอันดีกับคุณด้วยแล้วผมเป็น The Star ให้กับคุณแล้วก็รู้สึกได้ถึงความมั่นคงในครั้งนี้ของเขานะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวพุธกลางคืนนะครับผมมีเกณฑ์นะแต่เขาจะไม่ได้เข้ามาแล้วก็แบบว่ามาหวานมาว่าเฮ้ยเธอมาคบกับฉันเถอะเป็นแฟนกับฉันเถอะนะครับผมเขาจะมาเริ่มต้นคุยกับคุณก่อนคุยแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องกับคุณก่อนนะครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมแต่คุณจะรู้สึกว่าสัญญาณในการคุยของเขาครั้งนี้เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆแล้วผมมีอะไรที่ไม่เหมือนเดิมแล้วมันจะมีความหวังอะไรบางอย่างที่ส่งสัญญาณมา ให้กับคุณนะครับผมในการที่เขาจะกลับมาคุยกับคุณในครั้งนี้นะครับผมสำหรับคนโสดที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนที่มีภาพลักษณ์เหมือนคนเก่า หรืออาจจะเป็นคนเก่าของคุณนั่นแหละครับผมกลับมาคุยกับคุณและครั้งนี้ที่คุยกับคุณเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีความหวังดีๆให้กับความรักของคุณในสำหรับชาวโสดสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับผมมีเกณฑ์ที่คนคุ้นเคยจะกลับมาคุยกับคุณในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้สำหรับคนโสดของชาวพุธกลางคืนนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายของชาวพุธกลางคืนสำหรับดวงความรักในเดือนธันวาคมเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ